ส e ัสดีสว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 ัส n o y e ววววสวสสว โรเคคอนเทนต์เซ็นเตอร์อ่ะเรามาเรียนรู้กัน Mindful Let's start together เรา,าทราบคำศัพท์เกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆบ้างไหมคะและนีเป็นการใช้เวลาในกาเรียนภาษาที่เกี่ยวข้องของบทเรียนนี้กันนะคะ Let's show, let's show empathy of you. Oh. The network Boy is angry at his friend. The network is surprised. Surprise! She is surprised to receive her birthday gift. Okay. Everybody said, surprise. surprise! Again, surprise. surprise. Can you tell me in time, Surprise! Surprise! She is surprised to receive her birthday g i f t ตอนรู้สึกเซอร์ไพสประหลาดใจที่ได้รับอะไรคะ birthday gifts ของฝันวันวันเกิด birthday gifts โอเค ตั้งปตาอ่าโอเคคิดว่ามิแน่อ่าต่อไปเลยคะอ่ะมาดูมาดูดูเซนเซนก่อนแอร์ออฟเฟคออฟฟอคเขาทำไมคะเขาบอกว่าแอรอกฟเคชันพวตัวอะไรโกะอตัวโกนะคะอแปลว่าอะไโอเคเดียเ็กพูดค่ะไง ขึ้นหน่อ excited แล้วดีกวาที่เซาเจนเดอร์ excited excited louder louder ดังขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหมจตุรพงษ์ะ excited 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 chemistry excited แปลว่าอะไรฮะ louder louder เสียงดังขยำอะฮนด้าไปบอกเพื่มแปลว่าอะไร excited The next one is and ah, the neck one is very sad. ไหนไหนดูท่าทางแซดของทุกคนสิไหนดูสิแต่ละคนแซดทำยังไงทำยังไงคะไหนแซดของแต่ละคนไหนช่วยพูดหน่อยอแต่ละคนแซดแตกต่างกันไปบางคนร้องไห้บางคนตาแดงตาแดงที่คืออะไรแซดอีกบ้องคะอ่าเาว้าโอเคเดี๋ยวเน็ตกดเดียสเดี๋ยวเน็ตกดแค่นี้เดียว E มาธนาพลมาดูซิว่าใครจะแฮปปี้ได้แดงกว่ากันโอ้โหถ้าโชว์โชว์ your action ทวารเสานครีสเออโชว์ your action แฮปปี้ไหนคนไหนจะดูอ่ะ one two go เย้ธนาพลประยุทธ์ธนาพลประยุทธ์เย้เย้เฮ้แฮปปี้อาเซียนรวมแฮปปี้แฮปปี้ Say the word happy. Happy. Oh. Let m see Can I m o h e e องเข้าใจบทสนทนากันไีมคะเช่่ะค่ะโทรเมและครอบครัวสัญญาณอะไรบ้าต่างคนสัญญาณอะไบ้างเอาละค่ะแต่มาเรียนประโยชน์การถามตอบเกี่ยวกับความรู้สึกด้วยกันนะคะประโยคน์ถามตอบความรู้สึกสนะคะเน้องๆต้องการถามความรู้สึกของเพื่อนน้องสามารถใช้ประโยคคำถามว่า How are you feeling today? เช่ ได้สอย่างไรในวันนี้ค่ะและถ้ามีคนถามความรู้สึกของน้องแบบนี้เราก็สามารถตอบรูปขึ้นต้นประโยคว่าอ่านและตอบด้วยความรู้สึกของเราค่ะตัวอย่างเช่น How are you feeling today? I'm tired. I'm tired. Mm. Yeah. Okay, Can everybody, look at the TV together. How are you feeling today? Can everybody say together.

<San> the first one is happy and then sad, bold, and then tired and then excited, sad, Surprise good, and then you นะคะโอเคนักเรียนสามารถไปเรียนรู้ได้จากคำมนะคะหทเรียนโรเบกควอนตทนเซ็นเตอร์สำหรั